ก่อนจะไปเมาส์กับแม่นะคะ แม่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง MY CHANNEL Official ให้แม่ด้วยค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกที่จะตีแบด
เริ่มจากไม้ตียุงมั้งคะไม้ตียุงมั้งคะเอามาล้อเล่นค่ะ ที่จริงพ่อกับแม่ชอบเล่นค่ะชอบเล่นแบด
บ้านไข่ทองเหรอลูก
บ้านขายทองค่ะซื้อไหมคะซื้อไหมคะ
ซื้อไหม ใส่2 กะรัตไปตีแบดเคยใส่เม็ดโตที่สุดกี่กะรัตไปตีแบด
ได้เท่านี้ค่ะหูมีแค่นี้
ไม่เคยมีแฟนเลยเหรอ
ยังไม่เคยมีค่ะโสดค่ะโปรดจีบเฮ้ย
โสดโปรดจีบ ถ้าเกิดมีอีกเราจะแข่งอีกได้ไหม
ต้องดูระหว่างนี้ก่อนเพราะมันอีก4 ปีเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าร่างกายเราเนี่ยจะไหวถึงไหน
สนับสนุนโดย ลูกชิ้นเนื้อโกเด้งและลูกชิ้นหมูโฮเด้ง สนับสนุนโดยเดลิเซีย
สวัสดีค่ะพบกับรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมรายการที่จะพาไปเมาส์ในเรื่องที่ใครไม่รู้แต่แม่รู้วันนี้กำลังฮอตฮิตไม่รู้ไม่ได้วันนี้แม่อยากเมาส์อยากรู้ที่สุดเพราะแขกรับเชิญของเราเป็นนักกีฬาโอลิมปิกทีมชาติไทยประเภทคู่ผสมอันดับที่ 6 ของโลกน้องปอป้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่างแรกนะคะแม่แสดงความยินดีด้วยนะคะแล้วก็อยากให้หนู
ค่ะ
ขอบคุณกองเชียร์ชาวไทยแล้วก็ FC ของหนูด้วย
อย่างแรกก็ขอบคุณทุกคนค่ะที่เป็นกำลังใจให้ป้อค่ะแล้วก็กำลังใจของทุกคนเนี่ยก็มีความหมายแล้วก็มีค่าสำหรับป้อมากทำให้ป้อมาอยู่ในจุดนี้ได้ก็การแข่งขันมันก็เสียดายค่ะแต่ก็ไม่เสียใจเพราะว่าวันนั้นก็ได้ทำเต็มที่แล้วใช่
ค่ะ ความรู้สึกตอนที่อยู่ในจุดนี้รู้สึกไง
ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองค่ะที่มาอยู่ในจุดนี้ได้เราก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบไม่ประสบความสำเร็จแต่รู้สึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จมาแล้วขั้นหนึ่งแต่อาจจะยังไม่ได้สูงสุดตามที่ตัวเองตั้งใจไว้
ตอนเราไปที่นั่นอะเราเตรียมตัวยังไง
คือเป็นปกติคนอยู่ง่ายกินง่ายค่ะก็คือไปอยู่นู่นมีอะไรหน้างานก็คือ
ค่ะ
เอาเราเลือกที่เรากินได้แล้วเราก็
กินอะไรเราเลือกที่เรากินได้ไหม
อร่อย เอากินได้กิน
เรากินอะไร
ไม่มันก็จะมีแบบเหมือนไก่เทอริยากิอย่างเงี้ยค่ะขนมปังช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยค่ะมัฟฟินอะไรเงี้ยก็เนี่ยอันนี้กินได้หมดเลย
เขาไม่มีสั่งข้าวกะเพราเป็นกล่องให้เรากินเหรอ
อ๋อแต่เขาจะมีอาหารจากสถานทูตค่ะที่มาส่งให้ใช่ค่ะ
อ๋อ ด้วย
วันละมื้อหรือว่าบางวันก็2 มื้อค่ะ
พูดถึงอาหารที่นั่นเรารีวิวอยู่ใน TikTok
ค่ะ
มันอร่อยมากเลยคะอีมัฟฟินเนี่ย
มันอร่อยอร่อยอร่อยมากค่ะอร่อยใช่แล้วก็กินเผื่อทุกคนเรียบร้อยแล้วค่ะ
กินทุกมื้อเลยเหรออีมัฟฟินเนี่ย
ไม่ <laughs> ไม่ขนาดนั้นค่ะแต่มันอร่อยจริงๆปกติป้อก็ไม่ค่อยได้กินมัฟฟินเท่าไหร่แต่พอรู้สึกกินอันนี้รู้สึกว่า มันอร่อยนิ่มแล้วก็รู้สึกไม่ได้หวานมากค่ะ
แล้วเราต้องคุมอาหารไหมคะ
คุมตัวเองค่ะคุมตัวเองค่ะคุมตัวเองดีกว่า ควบคุมด้วยตัวเอง
ป้อชอบกินขนมหวาน
กินบ้างค่ะไม่ก็ถือว่าเรียกว่าไม่คุมก็ได้ค่ะเพราะมันเป็น
ไม่ต้องคุม
กีฬาที่ไม่ได้ใช้น้ำหนักมันเป็นกีฬาที่ไม่ได้ใช้แบบน้ำหนักเป็นตัวตั้งค่ะถ้าเป็นมวยเป็นเทควันโดอะไรเงี้ยที่มันจะต้องจำกัดน้ำหนัก
มัน burn นะใช่ไหม อ๋อ จะต้องจำกัดน้ำหนัก อันนี้ตัวยังไงก็ได้ขอให้เคลื่อนไหวเร็วๆขอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะยังไงก็ได้ขอให้ตีได้
ให้ตีได้ ไปอยู่ที่นั่นมันมีกฎระเบียบอะไรบ้างสำหรับการเป็นนักกีฬาที่ต้องแข่งโอลิมปิก
ห้ามกินเหล้าห้ามสูบบุหรี่อะไรประมาณนี้แหละค่ะหลักๆแต่ด้วยส่วนตัวพวกแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นคนชอบอะไรพวกนี้อยู่แล้วก็ไม่กินอยู่แล้วค่ะถ้าไม่เพื่อนไม่บังคับถ้าไม่เพื่อนไม่บังคับไม่
เราได้แวบออกไปเที่ยวบ้างไหม
ก็แข่งเสร็จค่ะก็ได้ออกไปเที่ยวค่ะก็ไปเดินช้อปปิ้งเดินเล่นถ่ายรูปมีค่ะ
แค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ
กลางคืนดึกๆเราไม่ไปดงไปดิ้งอะไรใดๆเหรอ
ไม่มีเลยค่ะ หนักไปทางช้อปปิ้งดีกว่าค่ะ
กิจวัตรของแต่ละวันที่เราไปอยู่2 อาทิตย์อะตื่นมาทำอะไรกันบ้าง
ตื่นมากินข้าวค่ะเอาอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันก่อนค่ะโอเค
กี่โมง ปอ
แล้วก็โอเคแล้วก็กินข้าวแล้วก็มีเวลาซ้อมก็นั่งรถไปซ้อม
ต้องตื่นตั้งแต่กี่โมงคะ
ตื่นแล้วแต่วันถ้าสมมติว่าซ้อม10 โมงอย่างนี้ก็ตื่น7 โมงค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันก็จะมีรอบรถออก9 โมงไปถึงซ้อม10 โมงถึง11 โมงครึ่งแล้วก็รอบรถกลับเที่ยงอะไรเงี้ยค่ะก็หมดวันแล้วค่ะ
มันเป็นอะไรที่แบบอยู่ในระเบียบวินัยอยู่ตลอดเลยเนาะ
ใช่มันต้องตรงต่อเวลาดีกว่าค่ะเพราะว่าด้วยตารางสเก็ตรถบัสด้วยอะไรอย่างนี้แล้วเขาเป๊ะ
พูดถึงการแข่งขันคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดในรอบที่เราไปเจอคือ
คือคู่แข่งที่หนักจริงๆก็จะเป็น จีนเกาหลีญี่ปุ่นค่ะหนักจริง
เรากลัวใครสุดในนี้ปอ
ถ้าเวลาที่เล่นแล้วยากสุดอะจะเป็นจีนค่ะถามว่ากลัวไหมอันนี้ไม่ได้มีความรู้สึกกลัวแต่รู้สึกว่าเขามีความที่ stable กว่าใช่
พูดถึงน้ำหนักไม่เกี่ยวแต่รูปร่างส่วนสูงหรืออะไรของเขาเนี่ยมันเกี่ยวข้องไหมคะกับการ
ที่จริงมันกีฬาแบดมินตันเนี่ยเป็นกีฬาที่สามารถลดความสามารถของคนอื่นได้ถือว่าหมายความว่าคนตัวสูงเนี่ยก็มีข้อเด่นแล้วก็มีข้อด้อย
ยังไงคะ
ส่วนคนตัวสูงคือเวลาสูงเนี่ยโอเคตบมันจะปักมันจะฝังมากขึ้นใช่แต่การเคลื่อนที่เขาจะช้า
ค่ะ
ส่วนคนตัวไม่สูงละกันค่ะก็จะเคลื่อนที่เร็วค่ะวิ่งเร็วเคลื่อนที่เร็วอย่างนี้แทนแต่อาจจะไม่ได้ตบหนักหรือปักเท่าคนตัวสูง
พวกนักกีฬาเขามีจิตวิทยาในการที่จะข่มคู่ต่อสู้ด้วยอะไรบางอย่างไหม
ถ้าทั่วไปที่เห็นก็จะเป็นเหมือนเขี่ยลูกแบตให้ค่ะก็ไม่ส่งดีๆค่ะก็ตีลอดใต้เน็ตไปเลย อะไรเงี้ยใช่ แล้วก็บางทีก็มีมองหน้ากันแบบร้องใส่หน้ากันแต่ถ้าแบบร้องใส่หน้ากันเนี่ยอาจจะแบบ
ร้องใส่หน้ายังไง
คือเหมือนแบบได้แต้มแล้วก็เอาไปเย่เย่ใส่ตัวแบบมองหน้าคู่ต่อสู้อะค่ะ
แล้วเย่แปลว่าเห็นไหม
อะไรประมาณนั้นแต่ถ้าเป็นอย่างนี้กรรมการก็จะเตือนค่ะ
เหรอคะ
ใช่ใช่
เอาเย่ไม่ได้เหรอดีใจห้ามดีใจเหรอ
ถ้าดีใจต้องหันหลังค่ะ
ฮะอ๋ออย่าไปทำให้คู่ต่อสู้เสียกำลังใจใช่ไหม
มันไม่ได้ถึงขั้นเสียกำลังใจแต่เหมือนมันเหมือนเขาว่ามันอาจจะไม่เสียมารยาทหรือว่าดูไม่ดีมากกว่าค่ะเขาคิดว่าอย่าง
เอาเราดีใจไม่ได้เหรอ เดี๋ยวไม่ได้เหรอคะ
อ่ะได้แต่อย่าไปมองหน้าเขาเราต้องดีใจแบบ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วถ้าเวลาเราชนะเราก็จะต้องก้มหน้าก้มตายิ้มไปชนะไปของเรามาไม่ได้แต่ถ้าเราจ้องเขาเหมือนกับเป็นไง
อะไรประมาณเนี้ย
เป็นไง เออมันเยาะเย้ยอ๋อ
ใช่ประมาณนั้น
มันคือข้อแตกต่างระหว่างดีใจเฉยๆกับเยาะเย้ยอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่ใช่ค่ะ
ก็เลยต้องหันหลังให้เป็นมารยาท
ใช่เวลาดีใจใช่ก็เลยต้องแบบหันนิดนึงอ่ะเราดีใจได้เราจะดีใจไปสุดทางเนี้ยแต่เราต้องไม่ไปใส่เขาอะค่ะ
เล่นประเภทคู่เนี่ยมันยากไหมป้อ
ยากค่ะความรู้สึกเพราะว่ามันยากมันเป็นทีมเวิร์กอย่างเดียวซะส่วนใหญ่ค่ะกับการที่เราแบบเอ้ยลูกนี้ใครจะตีมันจะวนยังไงอันเนี้ยคือสิ่งสำคัญ
เมื่ออีกคนหนึ่งเสียสมาธิอีกคนหนึ่งก็ต้องเสียไปด้วยหมายถึงว่ามันไม่ซิงกันอะการเล่น
ที่จริงถ้าเมื่อคนนึงเสียไปด้วยอีกคนนึงมันต้องเป็นคนที่ช่วยประคองดีกว่า
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ประสบการณ์การเป็น นักแข่งแบดเนี่ย
แบตค่ะ
มาเนี่ยเคยจะต้องแบบหมางใจกันไหมกับใครสักคนหนึ่งในเวลาที่เราอยู่ในคอร์ตแล้วมันเขาทำไม่ดีเลยอะไรเงี้ย
มันมีอยู่แล้วค่ะทุกคู่เพราะคิดว่าทุกคู่เนี่ยมันเป็นโหมดที่แบบอาจจะมีถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างแต่สุดท้ายก็ออกมาเสร็จมันก็ต้องคุยกันเพื่อให้มันจบค่ะ
จังหวะการรับส่งลูกกันของการเล่นคู่เนี่ยเราส่งสัญญาณกันยังไง
ส่งสัญญาณยังไงล่ะคะไม่ได้ส่งสัญญาณตอนตีแล้วกันค่ะคือเหมือนเวลาปกติเราซ้อมเนี่ยมันก็จะซ้อมเป็น ว่าลูกนี้หมุนอย่างนี้วนอย่างนี้มันจะมีตำแหน่งให้เรายืนอยู่แล้วแล้วเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าเราต้องควรยืนอยู่ตรงไหนใช่แต่ก็อาจจะมีแบบแค่ลูกเสิร์ฟแหละค่ะที่เราบอกใบ้ว่าเราจะ1 2 3 4 5เราจะเสิร์ฟมุมไหนอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะที่คนจะไม่รู้ค่ะ
ครั้งแรกเห็นรูปตัวเองขึ้นคัทเอาท์ใหญ่ๆเป็นพรีเซนเตอร์รู้สึกไง
รู้สึกดีใจค่ะก็คือ
ขับรถผ่านไปแล้วอู้
รู้สึกดีใจแล้วก็แบบก็ตื่นเต้นค่ะเพราะว่าแบบโอ้กว่าจะมาจุดนี้ได้มันยากมาก
เดี๋ยวก่อนนี่ขึ้นอยู่ในคัทเอาท์
ของใครบ้านทำให้ปะฮะ
อ๋อ ไม่ค่ะอันนี้มันเป็นป้ายแพนบีอ่ะที่เขาถ่ายทอดสดโอลิมปิกค่ะ
อ๋อ
ใช่ เขาถ่ายทอดทุกคนแล้วค่ะ
แต่ ถ้าแม่เป็นแม่หนูแม่จะขึ้นหน้าหมู่บ้านฉันเลย
ไม่แต่อันนี้จริงๆอันนี้จริงๆคือบ้านก็อยู่ข้างหน้าแล้วมีป้ายแพนบีอยู่หน้าบ้าน
หน้าหมู่บ้านจัดสรรฉันเลย FC นี่คือแม่ยกดีๆนั่นเอง แม่ไทยกับแม่จีนเคยได้ของขวัญอะไรแปลกๆแพงๆ
มีได้เงินค่ะแล้วก็ มีซื้อเสื้อแบรนด์เนมหรือซื้อ iPad
ได้เงินเท่าไหร่บางคนได้แบบเป็น10 ล้านมันก็
อ๋อนั้นน่าจะยังไม่ถึงแต่ว่าประมาณก็แสนแสนขึ้นค่ะ
โอ้เขาส่งมาทางไหน
เขายื่นให้ค่ะ
แม่จีน
ใช่ค่ะ
แม่ไทยเราก็ให้
แม่ไทยแม่ไทยแม่ตัวเองให้มาทั้งชีวิตค่ะ
นี
เฮ้ย
่
แม่ตัวเอง
แม่ตัวเอง บ้านขายทองเหรอลูก
บ้านขายทองค่ะ
เราจะติปคนที่ลูกสาวบ้านขายทองนี่มันจะต้องแบบมีการเกทับกันเล็กๆว่าต้องแสนขึ้นเพราะทองบาทละ41,000นิดๆตอนนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ใช่ใช่ซื้อไหมคะซื้อไหมคะ
จ๊ะ ซื้อไหม
ขายเลยเหรอ
ร้านทองเราชื่อร้านอะไรนะ
ห้างเพชรทองชัยเฉลิมตาดาวค่ะ
ชัยเฉลิมตาดาว
ชัยเฉลิมตา
มีเพชรทองด้วยคือขายเพชรด้วย
มีเพชร ขายเพชรด้วยค่ะ
เราคือ
นี่ไงพี่มีเพชร
มิน่าล่ะเราบอกว่านางใส่เพชรเม็ดเบลเลอร์เลยอันนี้คือเม็ดเดียว
เม็ดเดียวค่ะ
2 หรือ 3 กะรัต
สองค่ะ
จะเป็นลมอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
อยู่ที่อุดรค่ะ
อยู่ที่อุดรทุกวันนี้ไม่ใส่ทองอยู่หน้าร้าน
ใส่ก็ถ้ากลับบ้านแต่รูปที่หน้าร้านไม่ค่อยมีค่ะ
<laughs> แม่จะต้องคิดแล้ว
แต่ ใช่แต่ก็ถ้ากลับบ้านเนี่ยก็จะเป็นแบบแนวเดินอยู่หน้าร้านแล้วก็หยิบอยากได้อะไรก็หยิบ
ร้านเพชรทองของเรานี่คือกิจการของคุณพ่อ
ใช่ค่ะพ่อกับแม่
คือตระกูลเขา
ใช่ค่ะก็คือ
มีกี่สาขาเนี่ย
พ่อของพ่อของพ่อมีลูก10 คน อ่า
เดี๋ยวแล้วพ่อของพ่อของพ่ออางหัวกง
ใช่ค่ะมีลูก10 คนก็แตกสาขากันอยู่ที่อุดรหมดแล้วค่ะ
คุณทวด เหรอคะเป็นลูกบ้านอันนี้ลูกร้านทอง
ใช่
ถ้าเกิดคนต่างจังหวัดเนี่ยลูกร้านทองหนูไม่ค่อยได้ใส่ทองใส่แต่เพชร
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ซองมีแค่สร้อยพระอย่างเดียวค่ะนอกนั้นเพชรก็เนี่ยใส่ลงแข่งก็ตามนี้แหละค่ะ
ใช่ไหม เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยใส่ลงแข่งเดี๋ยวก่อนใส่2กะรัตไปตีแบตข้างละ2กะรัต2ข้าง4กะรัตค่ะคุณไปตีแบต
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
เคยใส่เม็ดโตที่สุดกี่กะรัตไปตีแบต
ได้เท่านี้ค่ะหูมีแค่นี้ค่ะหูมีแค่นี้ รับน้ำหนักไม่ไหวแล้วค่ะ
อันนี้คือแฟชั่นของเรา
นี่คือแฟชั่นค่ะเพราะว่าเรารู้ไงว่ามันจะมีกล้องถ่ายมุมนี้ฮะเวลาเราเสิร์ฟเราจะเป็นมือซ้ายเสิร์ฟปุ๊บมันจะเห็นหมดเลยค่ะ
เหรอ
มีกำไรด้วย
แล้วก็เลยแม่พ่อกับแม่ขอหรือเปล่าว่าให้ทำแบบนี้
ไม่ขอค่ะทำเองค่ะแล้วบังเอิญว่าแบบเขาถ่ายรูปมาก็เลยโอเครู้แล้วว่ามันเป็นอย่างนี้
ทำเอง สนับสนุนโดย Sprinkle อยากถามกลับไปนิดนึงว่ากีฬามันมีโอ้โห มากเยอะแยะไปหมดเลยทำไมเราถึงเลือกที่จะตีแบด
แบบ เริ่มจากไม้ตียุงมั้งคะไม้ตียุงมั้งคะเอามาล้อเล่นแล้ว
แต่กี้เชื่อจริงๆนะ
ที่จริงพ่อกับแม่ชอบเล่นค่ะชอบเล่นแบดแล้วก็เคยเล่นให้ทางมหาลัยค่ะตอนนั้นที่อุดรเพิ่งเปิดคอร์ตใหม่ก็เลยพาเราไปเล่นเลย
กี่ขวบ
9 ขวบค่ะ
9 ขวบก็เล่นเลย
ใช่เล่นเลยแต่ไม่ได้ซ้อมนะคะเล่นตีกับพ่อแม่อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขาเห็นแววเราตอนไหน
ก็คือ9 ขวบพอตีเล่นเสร็จปุ๊บพอเราส่งเราแข่งเลยค่ะไปแข่งที่ตรังค่ะจังหวัดตรัง
แล้วเราก็
ก็แพ้ค่ะแพ้0กับ1แต้มค่ะใช่
<laughs> แล้วเราต้องไปเข้าคอร์สเรียนหรือพ่อเราต้องไปหาโค้ชหาใครมาให้เรายังไง
คือที่คอร์ต ตีเลอร์เนี่ยค่ะที่อุดรเนี่ยพอดีเขาก็มีโค้ชอยู่แล้วก็หลังจากที่เราแพ้ค่ะเราก็ ค่อยเข้ามาซ้อมแบบตามตารางเขาไม่ได้ตีเล่นกับพ่อกับแม่นะคะ
ค่ะ แล้วเราได้ตั้งเป้าว่าเราจะเป็นมืออาชีพตอนไหน
ก็เริ่มตั้งแต่9 ขวบแล้วก็ติดทีมชาติตอนอายุ15ค่ะ
15ก็ติดทีมชาติแล้ว
15 ติดทีมชาติใช่ค่ะใช่ค่ะ
พอติดทีมชาติฝึกยากไหม
ยากค่ะ ก็คือซ้อมแบบ ตีซักวันละ6 ชั่วโมงค่ะ เช้า3เย็น3เช้า3บ่าย3พี่คิมน่าลองนะคะ
ตีลูกแรกก็น่าจะฟันปลอมไปกระเทาะกับพื้นแล้วตั้งแต่ลูกแรกเราใช้เวลาอยู่อย่างนั้นแล้วเราพักผ่อนยังไงอะ
มันจะยากตอนที่เรียนดีกว่าค่ะ ตอนมหาลัยมันต้องแบ่งเวลาซ้อมตี 5:30ถึง7 โมง8 โมงไปเรียนถึง4 โมงใช่ไหมก็5 โมงเย็นถึง2 ทุ่มก็เงี้ยหมดวันแล้วค่ะโรตี
เราทำอย่างนั้นมากี่ปีเนี่ย
ก็ถ้าช่วงมหาลัยก็คือตลอด4 ปีเป็นอย่างนั้น ตอนเรียนด้วยเหมือนกันตั้งแต่มัธยมจนถึงใช่จนจบมหาลัยดีกว่าค่ะเป็นอย่างเงี้ย
ฝึกเนี่ยอาทิตย์ละกี่วัน
5 วันครึ่งแล้วกันค่ะ5 วันครึ่ง
อีกวันครึ่งไปทำอะไร
อีกวันครึ่งคือวันพักผ่อนค่ะ
พักผ่อนทำอะไร
พักผ่อนนะก็ถ้าเหนื่อยก็นอนค่ะ
นอนไม่ทำอะไรเลย
ไม่ทำอะไรเลยก็มีค่ะ บางทีก็ออกไปกินข้าวเดินเล่นช้อปปิ้งดูหนังฟังเพลงอย่างเงี้ย
มีสาวๆมากรี๊ดมั้งไหม
มีบ้างค่ะ
ไม่เคยมีแฟนเลยเหรอ
ยังไม่เคยมีค่ะ โสดค่ะ โปรดจีบโปรดจีบเฮ้ย
โสดโปรดจีบ เดี๋ยวเราไม่เคยมีแฟนเลย
ไม่มีค่ะไม่มี
เพราะ
เพราะไม่มีเวลาค่ะ
อ๋อเพราะไม่มีเวลามีเคยคุยเล่นๆแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเสียเวลาเราทำอย่างนั้นไม่ได้อะไรเงี้ย
ไม่มีเวลาใช่ มีคุยเล่นค่ะมี
คุยเล่นแล้วเข้าไปเลย
แต่ เราก็ยังไม่ชอบเขาด้วยมั้งคะ
สเปคเรายังไงคะ
ไม่มีดูค่ะ เอาเป็นคนที่แบบเป็นคนน่ารักแบบจิตใจดีเข้ากับเราได้
เราได้รับฉายาว่าเป็นนักกีฬาเซเลบคำว่านักกีฬาเซเลบคือมีเพื่อนในวงการนอกวงการมีหมดเลยในวงการกีฬาเรามีเพื่อนเป็นใครบ้าง
ก็จะมีกาบี้แคโรไทซ่ามาคริสจูเลียอะไรเงี้ยค่ะที่ล่าสุดเพิ่งพาเขาไปเที่ยววัดพระแก้วค่ะ
ไปเที่ยววัดพระแก้ว
ใช่ค่ะ
ทำไมพาเขาไปวัดพระแก้วอ่ะ ทำไมไม่พาเขาไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาหลังจากนั้น
เขาอยากได้ความเป็นไทยค่ะเนี่ยค่ะ
ทำไมเราถึงไปได้เสน่ห์คนที่มันไม่ได้อยู่ในแวดวงแบดมินตันกันเราได้เราไปเจอกันตรงไหนยังไง
เราเจอกันที่โอลิมปิกรอบที่แล้วค่ะ DM คุยกันก่อนค่ะ ใช่ แล้วก็เลยได้รู้จักกัน แล้วพอดีก็ที่ไทยมีแข่ง VNL อะไรเงี้ยเขามาเราก็ต้อนรับเขาถ้าเขามีอะไรอยากให้เราช่วยเหลือเราก็
เขา request อะไรนอกจากวัดแล้ว
เรา นอกจากวันแล้วอาหารไทยค่ะใช่
อะไรเขาชอบถามถึงอะไร
ก็จะกินต้มยำกุ้งเนื้อจิ้มแจ่วอาหารเงี้ยชอบอ่ะต้มยำกุ้งเนื้อจิ้มแจ่วกะเพรา
เรามีร้านประจำไหมที่ตรงพาไปกินร้านนี้ข้างถนนก็พาไป
ไม่มีประจำค่ะ แต่ก็จะมีเลือกว่าถ้าคนมาจากประเทศนี้น่าจะแบบนี้ไม่เคย แต่ถ้าเป็นโซนเอเชียเพื่อนที่สนิทกันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
แก๊งวอลเลย์บอลบราซิลดักให้กำลังใจอะไรเขาบ้างไหม
ก็ที่จริงก็เทคหากันอยู่แล้วก็คือกาบี้ค่ะเขาเป็นกัปตันทีมวอลเลย์บอลค่ะก็ตอนที่เราที่นู่นนะเขาก็เทคมาหาเราตลอดเราก็คุยกันพอเราแพ้เขาก็รับรู้ค่ะเขาก็ให้กำลังใจเราแล้วเขาก็ชวนเราไปกินข้าวแบบไปเล่นอูโน่ด้วยไปเล่นไพ่อูโน่อะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
กาบี้เนี่ยมีนิสัยน่ารักยังไง
น่ารักยังไงเหรอเป็นคนที่เหมือนคุยแล้วแบบ ดูจริงใจมากค่ะแล้วเราสัมผัสได้ถึงแบบคำพูดที่เขาพูดออกมาแล้วเรารู้สึกว่า เขาจริงใจเขายินดีเวลาเขามีอะไรเขายินดีเวลาเรารู้สึกเฟลเขาก็คงรับรู้สึกได้อะว่าเราแบบเสียใจแต่เขาก็เลยแบบพยายามอยากให้เรา ออกไปเล่นกับเขาหาเพื่อนก็คือได้เจอเพื่อนเขาได้อีก 4-5 คนอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเหมือนพาไปรีแลกซ์
สนับสนุนโดยไตรลาจีน่า
มีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนสนิทเราคือนักแบดมินตันจีน
ใช่ใช่
มือหนึ่งของโลก
ล่าสุดได้แชมป์โอลิมปิกค่ะใช่ได้ทั้งทองได้ทั้งแหวนเพชรค่ะก็ผู้ชายก็ขอมั่นเลย
เออ
ตรงนั้น
โอ้โห ตอนที่เราไปเจอกันครั้งแรกเราไปเจอกันที่ไหน
เจอที่สนามค่ะใช่ <laughs> คือแข่งกัน <laughs> ปกติ
ประเทศ
ประเทศจีนค่ะที่
อ๋อเราไปจีน
ได้มีการแบบเริ่มต้นคุยกันจริงๆค่ะ
ทำไมถึงถูกชะตาจนเป็นเพื่อนสนิทกัน
ก็คุยแล้วก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่คอยให้กำลังใจกันแล้วเราก็ support กันมาตั้งแต่ตอนนู้นแล้วค่ะ
เขาให้กำลังใจมาถึงเขาให้กำลังใจเลยเหรอ
ไม่ก็เหมือนเราคุยกันแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเราก็ชื่นชมในสิ่งที่เวลาเขาเล่นเราชื่นชมเขา
ค่ะ
เรายินดีเขาเวลาเขาเล่นเรารู้สึกว่าการเล่นเขามันดู smooth มันดีข้อดีเขามีอะไรเยอะแยะเลยแล้วเราอยากแบบเป็นเหมือนเขาให้ได้อย่างเงี้ยความคิดความอ่านของเขาก็คือที่จริงอ่ะแข่งกันมาตลอดค่ะก็คือเหมือนเป็นคู่แข่งกันใช่ค่ะจนมีวันนึงค่ะได้มีโอกาสแบบได้ทักทายกันได้คุยกันใช่ก็เลยตั้งแต่นั้นมาก็เลยคุยกันมาตลอดใช่จนสนิทกัน
เขามาเมืองไทยมาเราพาเขาไปเที่ยวมั้งไหม
มีค่ะก็คือเขามาปุ๊บเราก็แข่งเสร็จเราก็พาเขาไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
เออแล้วคุยเรื่องอะไรกัน
เราก็คุยถามส่วนมากก็แบบเอ้ยชวน เล่น TikTok บ้างเขาชอบเล่น TikTok ค่ะ <laughs> แนวแบบเต้นมืออย่างเดียวค่ะส่วนใหญ่
มือ
แบบที่แบบท่าพวกของคนจีนนะคะที่จะเป็นแบบทำมือทำอะไรเงี้ยแต่แล้วแต่เพลงเขาค่ะเราฟังเพลงเขาไม่ออก
แล้วเราสื่อสารเขายังกับเขายังไง
อังกฤษนิดจีนหน่อยใบภาษามือบวกเข้าไปอีกค่ะ จบปิดท้ายถ้ายากหน่อยก็ Google Translate ค่ะ
เขาสอนภาษาจีนเราไหม
เขาพยายามแล้วค่ะเขาพยายามแล้วค่ะ <laughs> เขาพยายามสอนแล้วค่ะแต่เราจำไม่ค่อยจะได้
ฟังดูเราแย่ไปเลยนะเขาพยายามแล้วค่ะ เขาสอนคำแรกคืออะไร
นี่ฮาวค่ะ
แล้วสอนเขาว่าอะไรคำแรก
ภาษาไทยเขาก็ได้แค่ถ้าภาษาไทยนะคะเขาก็ได้แค่สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะได้แค่นี้เลย
อร่อยมากหิวข้าวหิวข้าวไหมบอกให้
หิวไม่ได้เหมือนกันค่ะหิวเขายังไม่ได้เลยค่ะ
ทำไมอะแค่คำว่าหิว
น่าจะลืมค่ะ
ความน่ารักของเขาจริงๆในนิสัยเขาคืออะไรคนนี้
เหมือนเป็นคนที่พอคุยแล้วรู้สึกสบายใจค่ะเวลาเราแพ้หรือว่าชนะเขาแบบยินดีเราเขาให้กำลังใจเราเขาปลอบเราแล้วเหมือนทำให้เราแบบมีกำลังใจในสนามเราตีกันแบบจริงจังเราเล่นแบบเอาเป็นเอาตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ออกนอกมาสนามคือเราปกติก็จะไม่ค่อยคุยเรื่องแบดไม่ได้คุยอะไรเลยค่ะแต่จะเป็นแนวแบบเอ้ยพาเราไปกินข้าวนู่นเราพาเขาไปกินข้าวที่นี่ไปเล่นกันไปอะไรอย่างเงี้ยกัน
อืมอืมอืม แล้วเราเคยไปเมืองตอนไปเมืองจีนเขาพาเราไปเที่ยวไหม
ไปค่ะเขาชวนตลอดค่ะ
มีคนโทรศัพท์มาช่วงนี้มันฮอตไงน้องป้อพี่อยากเชิญน้องป้อมาร้องเพลงพี่อยากเชิญน้องป้อมาสัมภาษณ์พี่อยากเชิญน้องป้อมาร่วมงานแสดงพี่อยากเชิญน้องป้อไปโฆษณาเป็นพรีเซนเตอร์มีอะไรบ้าง
มีเคยแบบให้ไปแบบแสดงละครบ้างก็มีค่ะ
ร้องเพลงอะมีคนชวนไปร้องไหม
ร้องเพลงมีค่ะแต่แบบไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องของการร้องเพลงสักเท่าไหร่ค่ะ
เราชอบฟังเพลงแนวไหน
ชอบฟังแบบพี่คิมค่ะชอบฟังแบบพี่คิมค่ะ
ฮะ ชอบฟังเพลงคนแก่ ชอบฟังเพลงคนแก่เวลาไปคาราโอเกะกับแก๊งเพื่อนร้องเพลงอะไร
แนวฟังค่ะชอบฟังเพื่อนร้องชอบฟังเพื่อนเต้นชอบทุกอย่าง
ไม่ ร้องไหม
ไม่ค่อยค่ะ
เวลาเพื่อนชวนร้องบอกอ่ะยื่นไมค์มาแล้วเพื่อนแน่ใจว่าเราร้องได้แน่ๆคือเพลง
เขาจะส่งเป็นเพลงโทนที่ไม่ต้องใช้พลังแล้วก็ไม่ต้องใช้อะไรเป็นแนวแบบท่อง <laughs>
ท่องท่อง ท้ออย่ายอมแพ้
ที่ แพ้อันนี้ก็เกินไปอันนี้ก็เกินไปพี่
หรือใจ
เกินไปหมายความว่า
เกิน
แก่ ในการเป็นนักกีฬาแบดมินตันอย่างเงี้ยคือสูงสุดของเราเนี่ยคือโอลิมปิก step ต่อไปเราจะต้องทำอะไรต่อเราได้ plan ไหมคะวางแผนไหม
คือใช่เป้าหมายสูงสุดอะคือโอลิมปิกแต่ป้อก็เคยแบบได้แบบแชมป์โลกมาแล้วค่ะปี2021ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ คือทุกอย่างอะก็คือได้แล้วซีเกมก็เคยได้อะไรเงี้ยก็เลยแบบโอเคค่ะแค่โอลิมปิกแต่ก็แค่แบบโอเคมันทำอะไรไม่ได้เนาะอันเนี้ยมันเป็นอยู่ที่จังหวะของคนอะไรด้วยอะไรหลายอย่าง
อย่างนี้เราถ้าเกิดมีอีกเราจะแข่งอีกได้ไหม
ก็เนี่ยปี2028ค่ะ
อ๋อเราจะไปแข่งใหม่
2028 LA แต่ก็ต้องดูระหว่างนี้ก่อนเพราะมันอีก4ปีเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าร่างกายเราเนี่ยจะไหวถึงไหนหรือว่าปีต่อปีแล้วกันค่ะตอนนี้ดูเป็นปีต่อปี
อายุมากสุดได้ถึงเท่าไหร่ที่เราจะแบบ top form อย่างนี้ได้
ถ้าเยอะสุดที่ได้โอลิมปิกกับแบดก็อายุ34 35ค่ะใช่ยังได้
อืม ก็ยังได้อยู่แล้วหลังจากนั้นเขาไปทำอะไรกันพวกนักกีฬาพวกนี้ไปทำอะไรกัน
ใช่ ก็ถ้า34 35ส่วนใหญ่เขาก็จะแบบเริ่ม retire กันแล้วเริ่มแล้วก็ไปทำธุรกิจตัวเองแบบมีแต่งงานมีครอบครัวมีอะไรที่เขาอยากจะทำ
แล้วปอเองอะค่ะ
ป้อเองคือตอนนี้ก็คือป้อยังแบบเอาแบดที่เล่นเล่นแบดก่อนค่ะ
สมมุติเราไป retire ตอน 35 แล้วเราได้
retire ตอน 35
plan ไว้ไหมวางแผนไว้ว่าเราจะไปทำอะไรยังไง
ก็มีค่ะที่แบบอยากจะทำแบบธุรกิจส่วนตัว หรือว่าอะไรแต่รู้สึกว่า แบดก็อาจจะมีเข้ามาเกี่ยวข้องบ้าง
จะเล่นจะตีแบดไปนานถึงอายุเท่าไหร่
ก็คือจะรอดูจนถึง LA อีกรอบค่ะก็คือ
35
LA อีกรอบคือจะอายุ36ค่ะ
อ๋อ
ใช่
36สุดท้ายแล้วการตีแบดให้อะไรกับป้อ
ให้ความมีระเบียบวินัยกับป้อให้ความรับผิดชอบแล้วก็ ทำให้ป้อมีทุกอย่างในวันนี้โดยที่ป้อเนี่ยถ้าตรงป้อไม่ได้ขอเงินพ่อกับแม่มาตั้งแต่อายุ18เลยค่ะมันให้ทุกอย่างที่เป็นป้อในวันนี้แล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองมากที่สามารถ วันนี้ก็คือทั้งดูแลพ่อแม่ได้ดูแลตัวเองได้ทุกอย่างมีทุกอย่าง
ฝากถึงเด็กๆเด็กๆที่จะตีแบดแล้วไปถึงโอลิมปิกต้องเป็นยังไงต้องมีกฎระเบียบอะไรยังไง
ถ้าฝากถึงน้องๆค่ะก็อยากให้แบบให้รู้ว่าตัวเองอ่ะชอบอะไรแล้วก็ให้รักในสิ่งนั้นถ้าสมมติว่าเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬาเนี่ยก็อยากให้รู้ว่าเล่นกีฬาอะไรแล้วก็ลงมือทำให้เต็มที่เพราะว่าเนี่ย มันไม่ง่ายเพราะทุกอย่างมันต้องมีทั้ง ระเบียบวินัย ความรับผิดชอบแล้วก็อุปสรรคมันมีอยู่แล้วระหว่างทางแต่อยู่ที่ว่าเราจะรับมือกับมันได้แค่ไหนก็แค่อยากให้ลงมือทำให้เต็มที่แล้วป้อก็เชื่อว่าถ้าทุกคนน่ะลงมือเต็มที่แล้วใจเรารักกับสิ่งนั้นจริงๆอ่ะมันประสบความสำเร็จได้ไม่ยากค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะน้องปอป้อเดี๋ยวพาแม่ไป
ค่ะ
เล่น ตีแบดไม่น่าจะได้
ชั่วโมงละ 20,000ไงพี่คิมดิวแล้ว
แม่ ฮะว้าย ตีแบดอะตี5 นาทีนะแต่ที่เหลือนั่งกินข้าวอยู่วันนี้ขอบคุณน้องปอป้อมากค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ขอบคุณค่ะ
มาถึงคำถามท้ายรายการนะคะถามว่าปอป้อใส่ตุ้มหูเพชรข้างละกี่กะรัตทราบคำตอบแล้วเข้ามาตอบได้ที่เพจ MY CHANNEL Official นะคะของรางวัลของเราคือหมอนรองหลังเดลิเซียเดลิเซียหมอนที่ทุกบ้านควรมีสัปดาห์หน้านะคะแม่จะพาไปเมาส์กับใครติดตามได้ทุกวันเสาร์เวลา 7:25 น.ทางช่อง 3 หรือรับชมย้อนหลังได้ที่ MY CHANNEL Official ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยวันนี้สวัสดีค่ะ เพลงเร็วเพลงเร็วที่เราเปิดมาปุ๊บเราจะเต้นเลย
เพลงอะไรก็ได้ที่เร็วๆค่ะเร็วๆตึบๆหน่อยเอาเถอะได้
นี่เหรอยายแหลมเหรอ
อย่า ลืมใคร
ยายแหลมคือใคร